โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า My Hotpot Story นะครับ หรือว่าร้านหม้อไฟและเนื้อเรื่องของฉัน หรือว่าใน part ของฉันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันเป็นเกมมือถือนะครับ เป็นเกมแนวแบบว่าบริหารหม้อไฟนะร้านหม้อไฟนะ มามีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำใต้ใต้คลิปนะจ๊ะ เฮ้บัว มาแล้วจะมาเล่นเลยครับ ตอนนี้มันเปิดมามันก็จะสอนเราก่อนนะครับกับ Master เหวินนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ไปที่ร้านนะครับ แล้วก็ติ๊กเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บเงินเก็บการ์ดนะครับ แล้วก็ไปที่นอกร้านนะฮะไปที่ห้องโถงนี่ปึ๊บเราเช่าร้านมาได้นะครับกับ Master เหวินนะนี่ตอนนี้เราก็ต้องทำการแบบว่าเก็บเก็บของในร้านนะครับ เก็บกวาดนะจ่ายเงินค่าเก็บกวาดไปนะครับ จ้างพนักงานเก็บกวาดมัน <laughs> หน้านี้กะ ก็ต้องคุยคุยไปก่อนนะครับ ช่วงแรกๆนะ แล้วก็เก็บถาวรนี่ห้องครัวนะครับ แล้วก็เก็บเงินมานะครับอ่าอันนี้เราได้อ่าในส่วนของเมนูมาแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อร้านนะครับ เราตั้งเถ้าแก่นะคนดูนะเราต้องแบบตั้งชื่อร้านเราก่อนหม้อไฟนี่อันนี้เป็นเป็นเกมมาจากไต้หวันนะครับ โอเค เราจะเสียเวลากับการตั้งชื่ออย่างนี้ไม่ได้ ตั้งตั้งไปเถอะ เอาละ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้านะครับ คนดูนะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ มันจะให้เรานะครับทำการแบบว่าไปกด quest ด้านมุมบนขวามือนะ แล้วก็จะสอนเรานะครับ นี่ล้างชงล้างจานนะ item drop อะไรประมาณนั้นนะกดเข้าใจแล้วนะฮะแล้วก็ช่วงไหนที่สับสนทำอะไรไม่ถูกก็ใช้ภารกิจโน้ตเล่มนี้แล้วกันนะเจ้านุ่มนี่กดติ๊กขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับนะครับ นี่เงินก็จะเข้ามาสู่กระเป๋าเราแล้วนะคนดูนะ นี่จากนั้นนะครับก็อ่ามันจะให้เรารับ quest นะเห็นไหมรับ quest ก็คืออ่าเขาต้องการสั่งอะไรเนี่ยหม้อไฟแล้วก็ผ้าคีริ้ววัวโอเคมันฝรั่งโอ้ยเชี่ยแม่งแดกกันเยอะจังวะพวกเปรตนี่นี่เราก็สไลด์ได้นะครับคนดูนะ สไลด์ได้นี่นี่ก็จะมีในส่วนของการปลดปลดล็อกห้องโถงต่างๆนี่อันนี้เป็นอ่า อ่าห้องครัวเราเขากำลังทำไปส่งนะครับต้องติ๊กนะครับคนดูนะติ๊กเพื่อส่งหม้อไฟไปนะแล้วก็ดูห้องครัวเรานะครับดูลูกค้านั่นเพิ่มอะไรเพิ่มไหมนะฮะเราต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ นี่ เดี๋ยวทำนี่ติ๊กเข้าไปนะครับไปเสิร์ฟนะฮะเยเดอยังไงหม้อไฟก็อร่อยที่สุดนี้ ได้อร่อยก็กินกินไปไอ้หนุ่ม อร่อยระวังระบากตูดนะบอกก่อน <laughs> เอาละท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็รอนะครับว่าให้เขากินเสร็จแล้วก็เช็คบิลนะครับ quest เราเสร็จสิ้นแล้วไปกดที่ quest ด้านล่างนะครับแล้วกดรับนะครับนี่ลูกค้าก็จ่ายเงินมาแล้วนะครับกำไรหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกหยวน เอ้ยไม่ใช่หยวนนี่มันมาจากไต้หวันมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าดอลลาร์ฮ่องกงนะฮะท่านผู้ชมนะไอ้ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ โอเค ทีนี้ยังไงต่อเฮ้ยมีมีมีเด็กนักเรียนมามากินว่ะ อ้าว รับ quest ครับหม้อไฟเผ็ดร้อนไส้เป็ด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 ผ้าคีริ้ววัวมันฝรั่งสไตล์โอเคมันเอ้ยมันฝรั่งสไลด์ <laughs> เอาละ อืมซิกูที่นี่ไอ้หนุ่มเราสามารถที่จะอ่าในส่วนของการปรับแต่งร้านได้นะครับนี่ก็จะมีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บาร์นะแล้วก็เพิ่มเพิ่มในส่วนของโต๊ะได้แต่ว่าตอนนี้เงินเรายังไม่พอนะครับเราต้องอ่าสั่งเอาของลงไปนี่ติ๊กได้นะครับเมื่อกี้นี้เราสไลด์มาแล้วเนาะนี่เอาของไปส่งนะครับอีกหน่อยเขาก็จะกินนะครับจ้างพนักงานเพิ่มได้นะครับพนักงานล้างจงล้างจานนี่มันจะมีบอกนะครับด้านล่างนะ มีบอกร้านอย่างเงี้ยตกแต่งร้านแล้วก็คลังเมนูพนักงานคิดคิดค้นสูตรอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับโอเคนี่รับ quest นะกดส่ง quest นะครับ quest จะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ได้เงินนะ แสดงว่า เราต้องอ่า อันนี้ก่อนนะฮะเก็บเงินไปก่อนถึงจะเพิ่มโต๊ะได้โต๊ะเรามีโต๊ะเดียวอยู่นะครับร้านเราเล็กๆนะครับคุณดูนะ เอาละรับ quest นะครับนี่น้ำเงินเฮ้ยโอ้โหครอบครัวใหญ่ว่ะ อาม่าอาอาซออาซิม อาเหยินเอ้ยอาเหยินไม่เกี่ยว อ๋อเลือดหมูเลือดหมูโอ้โหแดกเยอะนะลูกพี่กินเยอะนะเนี่ยมันฝรั่งสไลด์โอเค ได้เลยครัวเรากำลังจัดเตรียมให้นะ นี่ quest เราได้อยู่นะคุณดูคุณรับเงินรัวๆเลยว่ะ quest เรา อ๋อมันจะมีการปลดล็อกนะครับปลดล็อกตรงนี้ แต่ต้อง รอสักหน่อยนะครับเราจะต้อง <coughs> ขยายร้านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าร้านเรายังแบบซอมอซมซออยู่เลย นี่เอาของไปเสิร์ฟครับ คนไหนสั่งคนนั้นก็ต้องกินให้หมดนี่ ปากดีนะน้อง กินนะครับ quest เรา ภารกิจสำเร็จนี่คำนวณเนี่ยตกแต่งตกแต่ง ปลดล็อกอืมอันนี้เป็นการปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกให้ถึงหนึ่งดาว โอเค นี่โกดังเรานะครับไปที่หน้าร้านเราก่อนดิ ห้องโถงตรงนี้ รับเงินครับ เฮ้ยได้กำไรอยู่ราคาดีเหมือนกันแฮะนี่ น้องบอกไม่อร่อยฟ้ามึงโดนซ่อมอ่ะก่อนออกจากร้าน รับครับสี่ร้อย เฮ้ย ทำไมรุ่นมีกาวะอันนี้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
วัยรุ่นไต้หวันวัยรุ่นจีน ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วเลือดหมูโอเคได้เลย มันฝรั่งสไลด์เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราเพิ่มได้แล้วคนดูร้านเราตกแต่งได้เพิ่มนี่โต๊ะโต๊ะพันสามโอเคซัดเลยเอาโต๊ะมา เนี่ยรอลูกค้าไปก่อนนะครับเราถึงจะนั่นได้ แสดงว่าเราต้องต้องคอยควบคุมนะ เอาละตอนนี้เขากินแล้วนะเขาสั่งแค่นี้เหรอวะโต๊ะนี้คนดู โอเครับเงินแล้วเรียบร้อยกำไรโอเคจ้าปัดกวาดเช็ดถู เอ่อทีนี้เราเอาโต๊ะลง เอาโต๊ะลงยังวะ เฮ้ยเราต้องกดปิดร้านก่อนไหมคนดู หรือยังไง ยังไม่มีลูกค้าได้สั่งอาหารเออหม้อไฟเผ็ดร้อนเลือดหมูอ๋อมันเป็นการอัปเกรดโต๊ะเฉยๆคนดูนะอัปเกรดโต๊ะตรงนี้มันไม่ได้ลงโต๊ะเพิ่มนะครับ ดูก่อนสิ เคาน์เตอร์บาร์เก่าอ๋อโอเค โต๊ะกำลังใช้งานเก้าอี้ไม้อ๋อมันจะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยเหรอเราไม่สามารถที่จะ อ่าเอาโต๊ะใหญ่ๆมาได้เหรอคุณดู อืม สั่งไปลูกค้าเข้านะครับคนดูโต๊ะเดียวโหลุงแกมาคนเดียวแกกินเยอะแท้ อืมห้องโถงเอาพนักงานเพิ่มไหม ยังไม่รับสมัครอืม แสดงว่าการที่เรามีพนักงานนะครับมันจะช่วยให้เราแบบทำงานง่ายขึ้นนะคนดูนะ ไม่ต้องมาคอยกดอะไรตลอดเวลานะครับอันนี้สูตรคิดค้นมันเป็นสูตรเรานะครับ แล้วก็ร้านค้าเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนี่เป็นการเติมนะครับรับเงินครับเอ้วโคตรตรึง ล้างจานโอ้โหแม่งต้องคอยกดตลอดเลยว่าถ้าไม่มีพนักงานนี่เน่าในเลยนะคนดูนะ มาแล้วบอกโอ้โหพาเพื่อนมากินใหญ่เลย รับ อ่าโต๊ะเครื่องปรุงโอเค อ๋อลูกคิด อันนี้เราต้องโต๊ะเครื่องปรุงใช่ไหมปลดล็อกสามร้อยโอเคเพิ่มโต๊ะเครื่องปรุงแล้วนะเพื่อให้เขาแบบว่ามานั่นได้นี่โต๊ะเครื่องปรุงอยู่ข้างๆนะครับหม้อไฟเผ็ดร้อนโอเค เราต้องจ้างพนักงานเสิร์ฟแล้วแหละมันจะได้แบบทำงานไวขึ้นนะ พนักงานเตรียมอาหารพ่อครัวรับแขกมีไหมพนักงานเตรียมอาหารนี่มีมีมีแต่เงินเราไม่ถึงนะ อ๋อต้องมีคะแนนบริการก่อนนะครับสี่สิบสี่คะแนน โอเคอ๋อมันต้องโอ้โหโอ้โหหกพันเลยเหรอรับสมัครเนี่ยเยโต้แพงเกินปุยมุ้ยอ่ะ <laughs> เอาการ์ดจนเลยเนี่ย งานนี่ นี่มีแมวนะแมวแมวกวักนะแมวกวัก ร้านร้านคนจีนคนไต้หวันต้องมีนะครับ โอเคเรามาสี่ร้อย เอาละนะ อืม กินไปพ่อหนุ่ม ไม่ได้โม้นะแต่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะโอ้โห โม้แล้วไอ้แกลนี่โม้ รับเงินจ้า โอเค เย้บัว ไหนเฮ้ยมีลูกค้าเข้าอีกแล้วคนดูร้านเราขายดีจังวะอยากเพิ่มโต๊ะว่ะ แค่นี้มันไม่พอยาใส่ดอก ลุงหม้อไฟเผ็ดร้อนเลือดหมูเนี่ยหลอดเลือดหมูโอเค ดูสิวันนี้อากาศดีจริงๆจ้า ต้องเสิร์ฟไหม โอเคเสิร์ฟได้แล้วไปเสิร์ฟครับหม้อไฟ รอเครื่องปรุงสักหน่อยนะฮะคนดูนะ เฮ้โว้ย มา ทุกใจ ฉันขอสัญญา ตึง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 เอ้าเอาแล้วว่ะมาแล้วเครื่องปรุงเราไม่ใช่เครื่องปรุงพวกอาอาหารเครื่องเคียงนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัวเกมมือถือที่มีชื่อว่า My Hotpot Story นะท่านผู้ชมนะเราก็จำลองการเป็นจำลองการเป็นเจ้าของร้านหม้อไฟนะฮะคนดูนะก็อืมเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินๆนะสำหรับอ่าน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากเล่นนะครับหรือว่าคนดูคนไหนที่เขาแบบว่าอยากเล่นเกมแนวนี้ก็ไปโหลดเล่นได้ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับมันใหญ่ใต้คลิปมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะก่อนจะจากกันไปนะครับต้องหากเราต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile กันที่ Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะครับเติมถูกเติมดีเติมใหม่เติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง สามแสน คน อย่าลืมไปเติมกันนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะเติมถูกกว่าปกตินะครับถูกกว่าประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเหลือเงินอีกเยอะเลยแหละนะท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้ครับที่เว็บ Richman Shop นะสำหรับวันนี้พี่โอตัวเราไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจุ๊บๆ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว